นี่พ่อมื้อเช้านี่มี เอฟ ซี โทรมาได้พ่อ โทรมาว่าจังไดอันอันเลขเซียนบ้านดุงที่ว่าเลขลับถือสุงวดอัน มาไปแม่ครัวว่าสั่นเพิ่นว่า
ครับ
อันทางแม่ครัวเพิ่นลืมแล้วเด้โอ้
เออ
ย <laughs> ทางแม่ครัวเพิ่นลืมแล้ว
อืม
โอ้ยจะมันเป็นไห้ก็ยังว่าลืมลืมไม่อุบาทเว้ย สิบหกมีนาคม เลขลับจากกทมบ่พ่อ
ครับ
เลขลับ
เราต้องยามละอื่นเลย เราแข็งแรงบ่
จากก ทม
ละอื่นธรรมดา แต่ว่า ละอื่นไปเลย
จับคู่เลยบ่พ่อ
ครับครับจับคู่เลยสามตัวน่ะ
มีตัววิ่ง มีตัววิ่งบ่
ละอื่นรอมัน
บ่แม่บ่มีตัววิ่งสามตัวเลย
โอ้พ่อพ่อได้มานำเพิ่นจักงวดแล้วนี่
ให้เกมไหม
เอออยู่ได้มานำเพิ่น นี่แหละงวดที่สามแม่
อ๋อแสดงว่าพ่อโศกหมานกับเพิ่นมาสองงวดแล้ว
เอองวดมันออกเจ็ดร้อยก็ถึง
โอ้งวดออกเก็ดร้อยกระทึก งวดงวด
งวดต่อมามันถือสองตัวถือจะเจ็ดเจ็ด
โอ้อันอันงวดเจ็ดร้อยนั่นถือถือเบิดคู่โต
ครับ
อันเจ็ดศูนย์ศูนย์
ครับ
บัดนี้งวดต่อมามันออกสามเจ็ดเจ็ดนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
สามเจ็ดเจ็ดพ่อพันถึกแต่เจ็ดเจ็ด
ครับ
บัดอันงวดเก้าซี่ว่าอันถืออยู่บ่พ่อ
ถือถือแค่สองตัวแม่ถือแค่เก้าสี่เลย
โอ้มิฉะนั้น
สามตัวมาถือมันมันหลักร้อยมันได้เจ็ดไหม
โอ้โอ้ อันอันเพิ่นให้มาอันเจ็ดเก้าสี่
เออเจ็ดเก้าสี่
เลเลขมาออกแปดเก้าสี่
ครับ
โอ้เอาได้ยินนำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อมาฮอดเฮาสิเป็นจังไดเลขลับจากกทม อ่า พ่อเซียนบ้านดุงเพิ่นก็ได้มา นี่คือ
ใช่มาจากเลขทหารนั่นล่ะเพิ่นว่าพ่อเขาเจ้าเป็นนายพลเอกเพิ่นเด้
โอ้ วางสันบ่พ่อ
เออ
โอ้
วิวลาดสิบเอ็ดน่ะ
อืม
อันหน้าหน้าหน้าสาวเพิ่นแฟนเพิ่นเป็นลูกชายเพิ่นนั่นล่ะ
นี่ล่ะ
เขาเจ้าได้มานะเขาเจ้าเป็นทหารนะ
โอ้เพิ่นเพิ่นหูจักกับพ่อบ่เฮ้อเฮ้อเป็นเครือญาติกันเฮ้อแบบใดพ่อจังจังไดโตดีนำเพิ่น
อันบ่เป็น ว่าเพิ่นเป็นความเคยกันแม่แม่
หืม
การพูดแล้วเฮียนอยู่หน้าบ้านพ่อนี่ล่ะอันซื้อหน้าสาวนะซื้อว่านางนี่ล่ะ
หืม ค่ะพ่อ
เออเพิ่นเพิ่นเปียวผัวเก๊กเพิ่นคนรวยอะนะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
เอาคู่คู่เดียวเลยบ่พ่อ
ครับ
บ่ลงรางจักเทียแม่นบ่
บ่มีจะขึ้นบนแม่แม่เลยเพิ่น
อ๋อ สายบน บนอย่างเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยว
เอามาตัดตรงปากให้
หกแม่หก
เดี๋ยวลูกเขียนอันบนอย่างเดียวอยู่
มีดมันนั่นขึ้นเทิงเก้าอี้เอามีดมาเยอะมัน
ครับ
อ่ะโอเค
หก ห้าเก้า
เออดีแล้วมันสิรู้เมื่อ
เฮ้อ
หกห้าเก้า
อืมบ้านนี่
ที่มาทำเลย
คู่เดียว
ครับ
ขอกหมอก
ไปกินข้างนอกเด้อนี่ไงจีเห็น
ตัดเลนบ่บ่บ่ต้องเลนล่างแม่นบ่พ่อ
ก็เล่นเล่นก็เอาแน่จังหน่อยนึงแม่ห้ามมันลุงลาง
เป็นสายบนอย่างเดียว
ครับสายบนจะเฮากับแกนกันไว้ ลางน้ำพร้อมมันซื้อสองตัวเฮาซื้อหาเก้าเก้าหาเฮาก็เอาลางน้ำพร้อมนะ อันเฮาซื้อสามตัวโต๊ดมันก็
บัด
หามันถือโต๊ดเนาะ
ค่ะพ่อ
หาถือเต็งมันนะ
บัดบัดหามาหอนเฮาบัดสิลงล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาตัดเล่นห้าเก้าคู่เดียว ภาษี เอฟ ซี ภาษีบ่ตัดเล่นเนาะ
ครับ
อ่ะ โอ้คือเด็ดคักแท้เฮ้เลขตัวนี้ไหม
ครับ
น่าเล่นอยู่ดิ พ่อก็สิว่าน่าเล่นนี่ติ ปาดเลขตัวนี้
เอา
มันติดหาติ
เอามันเอา
เอา พ่อพ่อหาลอตเตอรี่ไว้ละแม่นบ่
แม่
ซื้อเจ้าคุณ ลอตเตอรี่ก็ซื้ออยู่แม่
แม่เรา
แต่ว่าหัน มันก็ได้เยอะแล้วแต่ว่าลอตเตอรี่มันมันซื้อมันบ่ได้เงินเนาะที่สามตัวเนาะแม่เนาะเขาเจ้าถือหลายคนมีหยังลอตเตอรี่แต่ว่า
มันสิหาว่าทาเทียถึงรางวัลที่หนึ่ง
ตัวตัวหน้ามันบ่ถือแม่แม่สามตัวหน้าบ่ถือ
หาเถียงรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเนาะ
ผู้ใดซื้อก็แปดบางคนก็ซื้อแปดเก้าเก้าสี่แม่ก็มี
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าได้มาอยู่แต่ว่ามันบ่ถือหกตัวนะ
ค่ะพ่อ
อืม
เอาเงินมาอีก
เอา
อันหน้าเฮียนอยู่อันข้างกันเพิ่นซื้อแปดเก้าสี่หก ตัวหน้ามันบัดเจ็ด หกหนึ่งไหมเจ็ดหกหนึ่งมันซื้อน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันมันเป็นแปดหนึ่งแปดเนาะ
ค่ะ
เลขอันตัวลักแสนลักอัน หมื่นเพิ่นก็ได้
เออเอาโอเคพ่อขอบคุณอะไรพ่อโชคหมานเด้อพ่อเด้อ
ครับครับแม่แม่แม่ตัดคลิปด้วยกันเด้อ
ฮะ
สิถามเรื่องนึง
เอาโอเคเนาะพ่อเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับครับ ครับ
เอาให้พ่อถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ลองเบิ่งลองเบิ่งแม่หามันหมาน
เนาะห้าห้าห้าเป็นจังบุญเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
โอเคค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะพี่น้อง
แต่ว่าเขาเขาไปเบิ่งได้ว่า
มื้อนี้มีเสียงการ์ตูนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหลานมาเล่นนำ
บอบอบอ เดี๋ยวนี้ข้างนอกเป็นข้างนอกซะก่อน
เอา วันที่หนึ่งมีนาคม
มาให้เบิ่ง
หกแปดเลขลับจากกทมบนอย่างเดียวจากเซียนบ้านดุงเด้อพี่น้องเป็นผู้นำมาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อายไปนั่งข้างหลัง
จากเซียนบ้านดุง เพิ่นได้มาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นได้มาแล้วสองงวดนี่คืองวดที่สามห้าหมาน้ำกันเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากให้พี่น้องเฮาถือคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บนอย่างเดียวแต่ว่าเพิ่นว่าเล่นล่างไว้น้ำในจักหน่อยว่าสัตว์โอ้ก็น่าเล่นอยู่ดิพี่น้องเลขตัวนี้น่าเล่นอยู่
นี่อีไร
เดี๋ยวแม่ครัวก็สิไปจัดอยู่ดอก
บาดี
แม่ครัวสิไปจัดลอตเตอรี่ไว้จักสี่ห้าใบอยู่ดอก เอา สามตัวตรง หกห้าเก้า ส่วนสองตัวก็คือห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขก็อย่าลืมว่า เป็นแค่แนวทาง อ่ามี มีสายด่วนพี่น้อง สายด่วนเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเด้อ สายด่วนเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเพิ่น เพิ่นให้มาหลักสิบ หลักสิบล่าง มาใหม่ๆหมาดๆเพิ่นว่าถือมาแล้วแปดงวดเดี๋ยว เพิ่นว่าให้งวดนี้ออกก่อน เพิ่นสิ เผยว่ามาจากไส เพิ่นว่าให้เลขเขาก่อนแต่ว่างวดนี้เพิ่นได้เพิ่นเพิ่นเอามาฝากแม่ครัวเพิ่นว่าเขามาแล้วแปดงวดหลักสิบล่าง เอารอเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องคลิปต่อไปแม่ครัวสิ อ่า แม่ครัวสิลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอา รอเบิ่งหลักสิบล่างอย่างเดียวสามตัวมาตัว อันนี้แคปหน้าจอ
ไปให้น้ำไม่
อันนี้แคปหน้าจอ
เอามันเลย
เลขลับจากกทมบนอย่างเดียว
เพราะมันมันห่าง
หกห้าเก้าตัดเล่นหาเก้างวดที่ผ่านมากับเขาเก้าซีอยู่พี่น้องเพิ่นว่าอันนี้จากเซียนบ้านดุงอ่ะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งปังปังรวยๆเด้อมืออื่นพี่น้อง รอเบิ่งหลักสิบสายด่วนหลักสิบล่างคลิปต่อไปค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ